ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
สายการบิน อีซี่แอร์ไลน์ มอบอาหารเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลเบตง พร้อมนำเครื่องบินเตรียมสนับสนุนหน่วยงานรัฐท้องถิ่นประชาชนในระยะนี้ หากมีความจำเป็นเร่งด่วนค่ะนายธานีธาราภาคผู้บริหารสายการบิน อีซี่แอร์ไลน์ ได้ให้ทีมนักบินของสายการบินนำอาหารเข้ากล่องจำนวนร้อยกล่องจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลเบตงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับแพทย์และพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยในช่วงที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมดินโคลนถล่มจนทำให้มีผู้คนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะโดยมีนายแพทย์อนุกูลรัตนวิบูลย์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เป็นตัวแทนรับมอบที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเบตงค่ะ นอกจากนี้ค่ะนายธานีธาราภาคผู้บริหารสายการบิน อีซี่แอร์ไลน์ ยังได้ให้นักบินนำเครื่องบินของสายการบินมาเตรียมความพร้อมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอเบตงเพื่อให้การช่วยเหลือหน่วยงานราชการท้องถิ่นและประชาชนหากมีความจำเป็นเร่งด่วนในการเดินทางระหว่างอำเภอเบตงไปยังอำเภอหาดใหญ่ในช่วงนี้เนื่องจากในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเกิดเหตุฉุกเฉินมีน้ำท่วมดินสไลด์ปิดทับเส้นทางบ่อยครั้งทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนในการเดินทางสัญจรไปมาและต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่าปกติบางช่วงเส้นทางถูกตัดขาดไม่สามารถเดินทางได้นอกจากนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสช่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้อีกด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช